แปดสิบสี่ตอนนั้น เก่งเลย
แป๊บนึงครับ
But we can sign and we don't have the stamp.
ภาษาไทยเหรอ
If you want to sign.
I only have I D with me, okay? ฉีดในเมืองไทยหรือเปล่า เขาฉีดในเมืองไทยเปล่าโอเคทำอะไร
แล้วนี่เอ็กซ์ต้า
วันนี้ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนโมเดอร์นาค่ะหน้าเนาะเข็มที่อะไรแล้วเจ้า
เข็มที่สาม
เจ้าเนาะ ขออยู่บ้านให้แม่กินน้ำนักๆเนอะชากาแฟงดสามสี่ชั่วโมง
จ้าไปกินฮะวันนี้ก็ไปกิน
เข็มที่สี่แล้วชูสองนิ้วเลย
นอนอยู่บ้านไม่นอนที่ทำงานไม่ยอมกลับบ้าน
เป็นลม
เข็มที่สองนี่อยู่เมื่อไหร่คะ
Hostel.
ครับ
ร้อยละเก้าสิบเจ็ด ร้อยละ มีความส่งเสริมสุขภาพตำบล นะครับโรงพยาบาลชุมชนนะครับโรงพยาบาลหลักไม่ว่าจะเป็น ถกแขนเสื้อเตื้อที่สามเตรียมฮับลูกหลานปิ๊กบ้านปีใหม่เมือง ขอให้ภูมิคุ้มกันในร่างกาย นะครับเราก็ติดเชื้อได้ยาก นะครับและเราก็แข็งแรงถ้าเกิดติดเชื้อ เป็นไงไปฉีดกันเยอะ ติดกันเยอะใช่ไหมติดเพราะว่าไม่ฉีดหรือเปล่า เขาฉีดแต่หมายถึงว่าเข็มสองฉีดได้เรื่อยๆตามที่ตามตามที่หมอสั่งครับ เพราะว่ามัน รักษาด้วย
เข็มแรกเหรอ
คุณยายเข็มแรกเหรอครับ
เอ้าเหรอคะ
ฉันไม่เคยมาฉีด
อืม
ทำไมถึงไม่ฉีด ก่อนหน้านี้ไม่ฉีดเหรอคะ
ก็
ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ฉีดเหรอครับ
ไม่ได้ฉีดค่ะ
อืมแล้ววันนี้เอ่อเรามีความมั่นใจในวัคซีนมากน้อยเพียงไหนครับถึงถึงมารับวัคซีนนี้
ก็ก็ก็มั่นใจอยู่พวกหลานๆเขาก็
อืม อืม
แนะนำให้มาฉีด
อืมครับก็เลยมารับวัคซีน
ค่ะ
อ๋อ
เรามาอยากมาฉีดก่อนสงกรานต์เนาะเผื่อลูกหลานกลับบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เข็มแรกเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วทำไมก่อนหน้านี้คุณยายไม่มาฉีดคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้อยู่จังหวัดเลย นะคะแล้วนี่ขึ้นมานี่ตั้งแต่ปีใหม่พอขึ้นมาแล้ว
อืม
พวกหลานเขาก็เลยไม่ให้กลับ
อื
ให้อยู่ที่นี่
ม
ก็เลยยังไม่ได้ฉีด
อืม
นี่ก็เข็มแรกเลยเนาะ
ค่ะ
จะมีการปรับแผนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเดือนแล้วอะค่ะ
ครับตอนนี้สถานการณ์ก็ในภาพรวมทั้งประเทศนะครับก็มีสถานการณ์ ที่มีสูงขึ้นนะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าโอมิครอนมีการแพร่ระบาดได้ง่ายที่สุดวันนี้ก็เหมือนกันนะครับวันนี้เราจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องนะครับโดยเฉพาะพี่น้องคนแก่คนเฒ่าที่เตรียมรับลูกหลานที่ไปทำงานในเขตต่างจังหวัดในกรุงเทพมหานครนะครับหรือจังหวัดปริมณฑลหรือในเขตเมืองที่จะกลับเข้าไปเพื่อเยี่ยมนะครับคนเฒ่าคนแก่ผู้ซึ่งเป็นที่ตนเองรักนะครับหรือว่า ลูกหลานนะครับหรือว่าเด็กเล็กนะครับตัวนี้กิจกรรมเราก็คือถกแขนเสื้อเตื้อที่สามเตรียมรับลูกหลานปิ๊กบ้านปีใหม่เมืองนั่นหมายถึงว่าเรารณรงค์ในการฉีดวัคซีนเข็มสามเพื่อกระตุ้นให้กับบุคคลเหล่านี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในหมู่บ้านชุมชนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเรารณรงค์ให้ลูกหลานคนเชียงใหม่ที่ไปทำงานนะครับในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดและในเมืองเนี่ยได้ จุดคัดกรองตัวเองโดยการตรวจ เอ ที เค ก่อนนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดลูกหลานเหล่านี้ปลอดภัยเข้าไปในหมู่บ้านชุมชนนะครับคนเฒ่าคนแก่ได้มีภูมิคุ้มกันในการฉีดกระตุ้นเข็มสามก็จะทำให้การแพร่ระบาดหรือตัดวงจรของโรคได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือเรามองว่าช่วงเทศกาลปีใหม่น่าจะมีคนเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างมากนะครับโดยเฉพาะลูกหลานที่กลับเข้ามาเยี่ยมบ้านนะครับก็มีกิจกรรมเหล่านี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องคนจังหวัดเชียงใหม่ครับ